กับการขายกับแบรนด์ดีกรีแล้วก็ได้อะไรกับการมาร่วมงานในวันนี้บ้างค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ คิดยังไงกับแบรนด์นี้เหรอคะก็คือแบรนด์นี้อะค่ะคือทำเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของหนูในการขายเลยค่ะคือหนูเรียนการตลาดมาแล้วก็พอเรียนจบการตลาดเนี่ยก็เริ่มมาขายแบรนด์นี้แบรนด์แรกค่ะคือแบรนด์นี้ค่ะสร้างให้หนูเนี่ยได้มีรายได้แล้วก็คือไม่ต้องทำงานประจำเลยค่ะเพราะว่ามีรายได้จากแบรนด์ตรงนี้เข้ามาทำให้ตอนนี้หนูมีรายได้แล้วก็มีตัวแทนเยอะเพิ่มมากเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็คิดยังไงกับงานนี้เหรอคะคือต้องขอบคุณบอสแล้วก็ขอบคุณพี่สื่อมวลชนมากค่ะที่แบบว่าทำให้หนูแบบรู้สึกว่า เราวันนี้หนูสวยที่สุด สวยมากแล้วก็ขอบคุณให้แบบว่าพี่ๆทุกคนที่แบบว่าเหมือนได้รู้จักพี่ๆทุกคนมากขึ้นได้แบบเหมือนแบบปฏิสัมพันธ์ความสัมพันธ์มากขึ้นแล้วก็แบบแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนการขายของแต่ละภาคเนี้ยค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณแล้วก็อยากให้มีงานแบบนี้อีกค่ะเพราะหนูสนุกมาก
โอ้โห